ทวีคนเดิมสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปลายเสียงกระเดาสุกูสุกคน พอกันคลิปนี้เป็นของคุณแม่บินเดี่ยว นะครับ หลังจากแตกมาเต็มที่ รับ21ตรงๆ ให้ข้างล่างไปออกข้างบนด้วยพี่น้องเด้อนี่ก็หลักฐานของเพิ่น อ่ะ นี่คือเลขของแม่บินเดี่ยว เพิ่นโทรมาเมื่อวานนี่ก็โทรมาพี่น้อง เพิ่นพร้อมที่จะปล่อยตัวเลขแนวทางให้กับพี่น้องแล้ว นะสำหรับเลขแม่บินเดี่ยว นะครับบ่หลายตัวพี่น้องนะครับ3จุด3หางข้างล่าง ให้ข้างล่าง3จุดออก ให้21ออก21พี่น้องแต่ไปออกข้างบน ขึ้นบนเด้อพี่น้องเด้อ เลขเพิ่นขึ้นบน นะครับเอาไปฟังเสียงนำกันพี่น้อง แอดจะโทร หาเพิ่นเบิ่งเพราะว่าเพิ่นโทรมาหาแอดเช้านี่ก็โทรหาเพิ่นอยู่เพิ่นว่าหลายสำนักแล้วที่ถูกนำเพิ่นถูกเบิดบ้านนะครับ ช่อง YouTube หลายๆช่องก็ไปเอานำเพิ่น ไปลงถือบ่แม่นหน่อยคือกันว่าซั่นพี่น้อง นะครับอ่ะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่บินเดี่ยวได้ไลน์ไปเลยครับ คุณแม่เลขของนั่นแตก5
เอาซื้อแต่ลอตเตอรี่บ่ได้ซื้อใต้ดิน
อ๋อคุณแม่ให้ข้างล่างไปออกข้างบนเนาะแม่เนาะ
จ้าให้ข้างล่างมันออกข้างบน21อ่ะ
ออกตรงๆเลย21แต่ว่าไปออกข้าง
ให้แค่สองหางได้76กับ21
ครับ76กับ21เต็มๆเลยแต่ว่าไปขึ้นข้างบนเนาะแม่เนาะ
จ้าคนเล่นเลขเป็นมันต้องซื้อบนซื้อล่างดิ
แม่นเลขว่าหลายโต
นักเล่น เลขบ่หลายตัวแค่สองตัว76กับ21
แม่นครับ76กับ21ตามที่คุณแม่ให้มากอ่ะเป็น621ตรงตรงพร้อมแต่ว่าไปขึ้นบนเนาะแม่เนาะ
จ้ามีอยู่สี่สูตรมีอยู่สี่สูตรสิล็อกอันนี้ล็อกไว้แล้วนี่ล็อกไว้ตั้งเมื่อวันที่17เมื่อวานเมื่อก่อนล็อกไว้แล้ว
ขึ้นบนเฉยๆล็อกแล้วบ่แม่
เรียบร้อยแล้วมันนี่ยังสิล็อกอีกสูตรหนึ่งนะสูตรหนึ่งพอทันที่เอาก็ประมาณ6
ล็อก
โมงโทรมา
6 โมงแลงบ่แม่
สูตรปลาตะเพียนได้ป่ะนี่
โอ้สูตรปลาตะเพียนก็มีน้ำมูติ
มีตัว
โทมีสุอันตัวสั่น
มีฮอดสูตรปลาตะเพียนมีฮอดสูตรอันคำนวณมีฮอดสูตรอัน ไอ้อิหยังล่ะ
สูตรร้อยมาไล่ก็มีน้ำมูติ
มันมีหลาย มีอยู่สี่สูตรนี่
ปะโทปะโทปะโทปะธรรมดาต่อคุณแม่บินเดี่ยวเนี่ย
ล็อกมาตั้งแต่ปี38แล้ว
ครับ
ปลาตะเพียนหางเที่ยก็เข้าหางเที่ยก็บ่เข้าหางเที่ยก็เข้าแต่ว่า เดินดีที่สุดคืออันปัจจุบันเนี่ย
ครับผม
ไอ้ปลาตะเพียนก็เข้าอยู่ห้างเที่ยก็เข้าอัน ล่างห้างเที่ยก็เข้าบน
ครับผม
ห้างเที่ยก็ใกล้กับว่าสมมุติมันออก27มันสิออก72สินะ
ครับคุณแม่
สูตรปลาตะเพียนอันเดี๋ยวกินข้าวแล้วสิเฮ็ด
ครับสูตรปลาตะเพียนนี่ให้6 โมงแลงแม่นบ่
6 โมงแลงยังโทรมาเอาเด้อ
ครับคุณแม่
เจ้าแรกเด้
ครับผม
นี่เอาสูตรปัจจุบันเข้าไปดิ
สูตรที่มันถืก21เนี่ยเห็นบ่
จ้า
ครับผมคุณแม่พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วจ้า
คุณแม่ครับว่ามาเลยบน ตัวใดเนี่ยครับ
เดี๋ยวอันพรโทรทัศน์ก่อน
พรโทรทัศน์เนี่ย
พรแล้ว
<laughs>
โหลค่ะ
ครับผม
พร้อมเลยบ่ค่ะ
พร้อมแล้วครับคุณแม่รัฐบาลไทย บนนะครับบนวิ่งตัวใดครับคุณแม่ครับ
เดี๋ยวเอาวิ่งก่อนบ่เอาพวกนี้ก่อนบ่
เอาตัวใดมาไว้ครับคุณแม่ว่ามาเลย
610
เป็นเลข3ตัวบอกคุณแม่
3ตัวบน
ครับ บนแป๊บหนึ่งครับคุณแม่
ได้แล้วบ่
610ครับผม
259
259ครับผม
217
217ครับผม
เบิดละบัดนี้
ครับ
มาเอาสองตัวล่างได้บัดนี้
เอ้า มี3ชุดต้องบอกคุณแม่
มันมีแค่นี้
โอ้ลูกก็ย่านว่าพ่อเขียนย่อๆกันไว้ บัดนี้ข้างล่างสิบัดเนี่ย
เอาสองตัวล่างได้บัดนี้
สองตัวล่างครับผม
95
95ครับผม
24
24ครับผม
17
17ครับผม
เอาตัวเน้นบ่
เอาเน้นตัว
เอาเน้นก็คือ24เลย
ครับ24
ข้างบนก็คือ259
259
เอาร้อยบ่
เอาตัว
101บน
101บน
หนึ่งบนก็107ล่าง
7ล่างเนาะ
7ล่างหนึ่งบน
ครับหนึ่งบน7ล่างเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเด้อ นี่ตัวร้อยเพิ่น
สูตรปลาตะเพียนนั่น6 โมงจึงโทรมาเอาเด้อ
สูตรปลาตะเพียน6 โมงแลงเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า เพราะว่าอันยายยังไม่ได้ลอกอันยายเฮ็ดอันผักดองอยู่
เฮ็ดผักดองอยู่
ดองกะหล่ำปีใส่ต้นหอมน่ะแม่
ครับผม
<laughs> ผัวอยากกิน
29ผมจะตัดให้พี่น้องเพิ่นนำเนาะแม่เนาะ หรือว่า
ก็แล้วแต่ตัดให้เขาเพิ่นจะว่าหลายตัวอะไรเขาตัดเองดีบ่
ให้พี่น้องเพิ่น ให้เพิ่นตัดเองก็ได้เอา ตัด
ให้เพิ่นตัดเองเลย
ตัดเองพี่น้องนะครับเสียงคุณแม่บอกให้ตัดเองเลยพี่น้องเด้อ
ตัดเองแต่ว่าตัวแม่เน้นให้ก็มีอย่างละหางบนล่างเห็นบ่นี่
ตัดเอง ครับ เน้นให้9559
จ้า
ครับผม
แล้วก็2442นี่
2442ครับ คุณแม่ สูตรนี้เนี่ยมันเข้ามาต่อเนื่องกันจากเที่ยแล้วครับ
ตอนนั้นมันเข้ามา5 งวดงวดที่6หลุดงวดที่7ก็เข้าอีกนี่ไง
ครับ เข้าตรงๆเนาะ งวดมึงยังหัน
เข้าตรงๆ67ก็โดน62ก็โดน94ก็โดนนั่นดิ
ครับ
มาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนี่บ่ติดตาม บอกจ้องไปเดี๋ยวก็จะหาว่าไปก้าวก่ายเขาอีก
ครับ หางวดนี้กับวงกลมแค่ บนก็หางเดียววงกลมที่24
จ้า
วงกลมที่259
บ่ จ้า
ข้างล่างวงกลมที่24เนาะแม่เนาะ
จ้า
เลข
สูตรปลาตะเพียนมาเอาอีกเรื่องมื้อแลง
ครับเอาคุณแม่ทวนตัวเลขให้ลูกจากหน่อยเนี่ย
610
ครับ
259
ครับ
217แล้วก็95แล้วก็2417เน้นที่24เน้นที่259
ครับ มีซ้ำนี่
จ้า สูตรปลาตะเพียนมื้อแลงมาเอา
ครับโค้งสุดท้ายนี่
โค้งสุดท้ายเดี๋ยวจังโทรมาคันเขาจะเอาอันหวยเล่านั่นให้โทรมาหายายโดยตรงก็ได้
ครับเบอร์คุณแม่เบอร์อย่างครับ
098
เด้อแป๊บหนึ่ง
จ้ะแต่ที่เขาอยากได้หวยเล่าเขาเป๊ะๆแม่47ก็โดน96ก็โดนนั่นดิ
กำลังเบอร์โทรให้ 0 ครับ098 098มันยังอีกครับแม่
807
098 807อะไรอีกครับ
9341
9341เนาะ
แต่เพิ่นจะเอาหวยอันเล่าอันเล่าพัฒนานั่นออก2 ทุ่มกว่านั่นมาโลดดวลกันเลย96ก็โดน747ก็โดน
โอ้เข่าดีไปได้นายป่ะครับคุณแม่
มีคนเขาถูกเขาอันมาขอบคุณแล้วงงเลยว่าถูกกับคุณแม่100ว่าซั่น น่าจะอุบลพุ่นไหม
ครับ เจ้
งงเลยว่าหนูขอบคุณคุณแม่บินเดี่ยวมากหนูถูกกับคุณแม่100หวยอย่างน้องหวยเพราะท่านได้ออกอยู่คือว่ามาขอบคุณกันแล้วว่า
ครับ
เขาว่าหวยเล่าว่าซั่น
<laughs> ครับ อันทั้ง
อันมาขอขอบคุณมาจากอันอุบลพุ่นน่ะ
ครับ
47ก็โดน96ก็โดนซะแล้ว
ครับ
แม่ก็ติปล่อยไปจังซี่ล่ะไอ้ปล่อยหวยไทยไปแต่เขาเอาไปเล่นหวยลาวไง
ครับคุณแม่
ก็ได้โดน
มันไปออกหวยลาววะติ
จ้าปล่อยแบบนี้ละไปละบัดนี้เขาเอาไปเล่นหวยลาวเขาถูกแล้วเขาโทรมาขอบคุณ
ครับ ครับ
คันเขาอยากเล่นหวยลาวโดยตรงให้โทรมา
ครับ
พลาดยาก
ครับ
พลาดยากชัวร์ๆเลย
ครับผม
หาเที่ยกับเขาแบบอิหยังสี่ตัวอิหยังนั่น
ครับ
เขาว่าอิหยังสี่ตัวน่ะ
จักแล้วลูกก็บ่รู้จักคือกันด้วยว่าลูก บ่ใครอันได้มักสี่ตัวว่ามันหลายตัวลูกมักแต่สองตัว
สองตัว
ครับ สองตัว
มันมีอัน ออกลางส่วนมากจะถูกลาง
ครับผม
มาขอบคุณแม่แม่งงเลยขอบคุณค่ะคุณแม่หนูได้กับคุณแม่100ซั่นไอ้หวยยังละวะ
ครับ
หวยลาวว่าซั่น
ครับ
เอากับแม่ปล่อยหวยแบบนี้ไปแล้วเข้าไปเล่นน่ะนะ
ครับผม
เขาไปเล่นเขาถูกเขารู้จักเบอร์แม่มั้งยังไงโทรมา
ครับผม
แม่ก็งงว่ามาขอบคุณแล้วหวยยังบ่ทันได้ออก
ครับ <laughs> เออ
เขาเรียกพวกนี้ไปเล่นนั่นนะ
ครับผม เอามื้อแลงแสดงว่าให้ลูกโทรหา
โทรหามาเอาสูตรปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน6 โมงแลงเนาะ
จ้า
ครับผมเอาคลิปนี้
บ่มีผู้ใดโทรหาเจ้าคนบ่
บ่ครับคุณแม่
เงียบกริบเลย
เงียบซีรีอยู่ช่องลูกช่องน้อย
อัน
เงียบกัน
แม่ก็บ่มีผู้ใดโทรหาเจ้าคนแต่ว่าอันให้โดยตรงก็มีได้บ่ลงช่องให้ โทรหากันสิถูกเขาส่งให้เมื่อวานนี่
ครับ
ข้างนอกก็มีได้อเดี๋ยวนี้
ครับ
คล้ายๆกับว่าโทรไปให้เขาสิเขาถูกเขาส่งเงินมาให้จังซี่ล่ะ
ครับ
คุณน่ะจากราชบุรีส่งมาให้เมื่อวานนี่
ครับ
ไอ้แบบ FC เซอร์แม่บ่เคยได้จักบาท
ครับ
อยากให้โดยตรงแหละ
นะครับ ครับผม เดี๋ยวเอาเบอร์โทรของคุณแม่ลูกลงให้ในช่องหน่อยเด้อ
เดี๋ยวมา จ้าแล้วก็มาเอาสูตรปลาตะเพียนเด้อ
ครับผม ครับผม
อันยายนั่นนอนยากอยู่5 ทุ่มก็มานอนเล่นโทรศัพท์อยู่
ครับคุณแม่
ทุ่ม2 ทุ่มก็โทรมาได้ลูก
ครับขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งเจริญเจริญครับสวัสดีครับ
จ้า
ครับพี่น้องนะครับ เสียงคุณแม่บินเดี่ยว นะครับ เพิ่นแตก พี่น้อง21ตรงๆพี่น้องแต่ไปออกข้างบนด้วยพี่น้องด้วยให้ข้างล่างบอกข้างบน นี่คืองวดประจำวันที่1 ธันวาคม 2567นะครับถ่ายคลิปแล้วพี่น้องนะครับ เพิ่นให้610 259 217เน้นที่259นะครับข้างบนด้วยพี่น้องเด้อข้างล่างมี95 24 17วงกลมที่24วงกลมที่24พี่น้องมีเสน่ห์พี่น้องนะครับสำหรับเลขเด่นบนก็คือ1เลขเด่นล่างก็คือ7พี่น้องสำหรับเบอร์โทรเพิ่นก็098 807 9341เด้อพี่น้องเด้อของคุณแม่บินเดี่ยวโทรหาเพิ่นได้สายตรงพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนสวัสดีครับ